มาดีดคอยเด้อ เดี๋ยว
ต้องมีคนดึงคนหนึ่งดึงไว้แล้วคนหนึ่งไปแต่ผมดึงคนนี้
เอามีดไหมเดี๋ยวเอามีด
ป่าเขา
เปิดทางจะได้เดินทางสะดวก นี่คณะเรานะครับอยู่ในป่าอยู่ แป๊บหนึ่งนะเอาไผ่ออกก่อนกิ่งไผ่ขวางทางนะครับ จอดเอากิ่งไผ่ออกอยู่นะครับกิ่งไผ่ขวางทางรอสักครู่ครับ
โอ้มือมันกำยำเลยเว้ย
เก็บ ไม่มีครับเท่าที่จำเป็น เขามาก็เท่าที่จำเป็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะตัดกิ่งไม้แป๊บนึงครับ
ชอบมันว่ะ <laughs> มันน่ารักดี
พอดีกิ่งไม้ล้มทับขวางนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเพื่อความสะดวกในการเดินทาง นะครับเราก็จำเป็นต้องตัดนะ เพราะเราตัดกิ่งที่มันหักอยู่แล้วนะครับ <laughs> ทีหลังต้องพกเลื่อยไฟฟ้าแล้วนะ
สงสัย โอ้มีดนี่ไม่พอเล็กไป
นายเน่มีมีดใหญ่กว่านี้ไหม
ไม่เอารถมา ไม่ใช่ว่าตัดแล้ว หักไม่ได้
ตลอดทางที่มานะไม่กิ่งไผ่ก็กิ่งไม้หัก
เฮ้ยพี่เล็กตัดเลยเหรอ
ไม่คนเดินทางไม่ตัดกิ่งที่หัก
ใหญ่ครับ ตัดโคนเลยนั่นน่ะ
กิ่งไม้มันหักนะเราไม่ได้มา ตัดนะครับกิ่งไม้มันแก่ละ โอเคเคลียร์เส้นทาง
คันเดิมไหม
รถเล็กไปได้รถใหญ่ขูดแน่นอน
น่าจะโดนหลายแผลแล้ว
<laughs> นี่ขนาดพยายามตัดได้ละ ไปตามมา นั่นเล็กนั่งถูกคันจริงๆครับกูบอกไม่น่าพลาดเลย
ใช้แรงคุ้ม มีหนามด้วย
น้ำระวัง
หนามด้วยครับ
เอาอันใหญ่มาฟาดเลยไหม ดูแล้วกันเมื่อก่อนมากลางคืนน่ะทุ่มสองทุ่มอย่างเงี้ย หนามครับมันเป็นไอ้นี่หนามด้วย ปล่อยนั่นเล็ก ลุยคนเดียว กิ่งไม้ลงมาต่ำอ่ะ เดี๋ยวจะรับสมัครคนงานเพิ่มครับมาช่วยด้านหน้า แขนเริ่มล้าแล้ว ถ้าฝนตกเนี่ยเราจะได้สองอย่างเลยนะตัดกิ่งไม้ด้วยแล้วก็ได้ปั่นอย่ายกด้วย
พรุ่งนี้ หมูแดงอยู่ไหนน่ะ
อ่ะได้ มาเลย สุดยอดครับ เราได้ตรงนี้ เมื่อก่อนจะเงียบ เขาเรียกอะไรอ่ะ จะดูอึมครึมกว่านี้ดูนี้ดูปลอดโปร่งสบายมากเลย นะครับ ไปเลยครับ หลบให้แล้วครับ